สิบเก้า ข้อคิดที่ได้จากการลงทุนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้ผมรวบรวมเอาบทเรียนการลงทุนต้องบอกว่าเป็นส่วนตัวจริงๆนะครับที่ผมได้รับตลอดในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา จริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะข้อคิดจากการลงทุนเท่านั้นนะครับแต่ผมได้เรียนรู้ข้อคิดในการใช้ชีวิตด้วย วันนี้ก็เลยเอามาฝากให้กับแฟนเพจถามอีกกับอีกเรื่องลงทุนกันครับข้อที่หนึ่ง อย่าคาดหวังการลงทุนมากเกินไป หลายครั้งถ้าหากว่าเราตั้งเป้าอยากจะได้ผลตอบแทนมากเกินไป มันก็จะทำให้เรากดดันและลงทุนพลาด สอง อย่าเปรียบเทียบผลตอบแทนกับเพื่อนเด็ดขาด ทำให้ดีที่สุดก็พอครับ สาม ทุกๆปีต้องหาแหล่งรายได้ใหม่ๆเสมอๆ ในยุค disruption แบบนี้ คุณไม่มีทางรู้หรอกครับว่าคุณจะตกงานเมื่อไหร่ สี่ หุ้นที่ลงเละเทะ เราก็อาจจะคิดว่าราคาถูกแล้ว แต่ในโลกความเป็นจริง มันก็มีโอกาสที่จะร่วงลงไปได้อีก เอาจนเรายอมแพ้นั่นแหละครับ แล้วมันค่อยเด้งขึ้นมาใส่หน้าเรา แหม เจ็บใจจริงๆเลยนะครับ ห้า หุ้นหลายตัวลงเละเทะครับ และหลายคนก็อาจจะคิดว่าปัจจัยพื้นฐานยังไม่เปลี่ยน แต่หลายครั้งมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว คือพูดง่ายๆ มีคนรู้ก่อนก็เลยขายออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นสักพักก็ถึงจะมีข่าวร้ายออกมาตามหลัง ว่าปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยน กว่าเราจะรู้ตัวอีกทีหุ้นก็ลงหนักจนทำใจขายไม่ได้ และพวกเราก็ติดดอยสูงเป็นไปตามระเบียบเลยนะครับ หก อย่ายุ่งกับหุ้นปั่นหรือว่าหุ้นที่มีคนบอกมาอีกที ไม่มีอะไรที่ทำให้เรารวยเร็วหรอกครับ โดยเฉพาะในช่วงตลาดแพนิคตลาดตกใจอย่างหนัก ก็จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่ bid offer หายครับ ถ้าซื้อไปเยอะอยากจะเปลี่ยนฐานะด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็มักจะได้เปลี่ยนฐานะจริงๆนะครับ เจ็ด อย่าเชื่อแล้วก็อย่าโทษผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เก่งครับ แต่ก็มีหลายเหตุผลที่ทำให้คาดการณ์ผิดพลาดไปบ้าง อาจจะเกิดจากภาวะตลาดผันผวน หรือบางคนอาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ผมย้ำว่าเป็นเพียงแค่บางคนนะครับ สิ่งที่เราควรทำคือการฟังแล้วก็ประมวลผลเอง คิดเอง ถ้าผิดก็คือเราคิดผิด ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญผิด เงินของเราเราต้องรับผิดชอบเองนะครับ แปด อย่ารักหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมากเกินไป ปกติไม่รู้ว่าท่านไหนเป็นหรือเปล่านะครับ พอซื้อหุ้นตัวนั้นปั๊บ หูจะดับทันที ไม่อยากจะฟังเรื่องร้ายๆของหุ้นตัวที่เราซื้อเลยนะครับ เก้า หลายคนโปรโมทคอนเซปต์ ดี ซี เอ คือซื้อเฉลี่ยในทุกๆเดือน แล้วก็บอกว่าผลตอบแทนระยะยาวจะเป็นเท่านั้นจะเป็นเท่านี้ พอดูจากสถิติย้อนหลัง แหมแต่กว่าจะพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่มันก็เป็นระยะเวลา สิบ ปีถูกไหมฮะ ถึงตอนนั้นเราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ พูดถึงตัวคอนเซปต์เนี่ยผมว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีมากนะ แต่ว่าในความเป็นจริงผมขอเพิ่มอีกนิดนึง ตอนวิเคราะห์ต่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำ ดี ซี เอ ลงทุนเฉลี่ยในทุกๆเดือนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ดีจริงหรือเปล่า เป็นของดีจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นของที่เอามาย้อมแมวขาย ราคาสูงเกินไปไหม หรือว่ากำลังจะถูกเทคโนโลยีเข้ามา disrupt หรือเปล่า ส่วนใหญ่คิดว่ามันไม่ง่ายนะครับ ที่จะลงทุนแบบหลับหูหลับตาซื้อกันไปเฉลี่ยในทุกๆเดือน แล้วก็คาดหวัง ตั้งเป้าเอาเองว่าเดี๋ยวมันก็คงจะขึ้นในระยะยาวแหละ โดยที่ไม่ได้มีการวิเคราะห์ให้ดีหรือว่าไม่ได้ติดตามผลการลงทุนเลยนะครับ สิบ เหนือฟ้ามีฟ้า มีคนที่เก่งกว่าเราเสมอๆ แค่เปิดใจรับฟัง เราก็จะได้ข้อคิดดีๆ ได้ความรู้ใหม่ๆเสมอๆ สิบเอ็ด อย่าซื้อหุ้นตามเซียน ขอให้ศึกษาวิธีคิดของเขา สิบสอง สินทรัพย์ไหนที่คนเชียร์เยอะๆ พูดถึงเยอะๆ ต้องระวัง ให้หลีกเลี่ยงไปเลยถ้าเป็นไปได้ แต่ไม่ต้องกลัวตกรถนะครับ พอแทบจะทุกครั้ง มันก็มักจะใกล้จบรอบ และเมาอย่างพวกเราก็กำลังจะกลายเป็นชาวดอยหนักมากครับ สิบสาม ควรติดตามข่าวตลอด แต่อย่าหลงประเด็น พยายามอ่านเกมลึกๆ ว่าทำไมคนนั้นถึงพูดแบบนั้น ว่าทำไมคนนี้ถึงทำแบบนี้ อย่าตัดสินใจซื้อๆขายๆตามข่าว ยกเว้นส่งผลต่อพื้นฐานจริงๆ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ข้อคิดข้อที่ สิบสี่ การลงทุนที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด คือการลงทุนในความรู้ให้กับตัวเราเอง เปิดใจศึกษาสิ่งใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆเสมอๆ สิบห้า อย่ายุ่งกับหุ้นที่ผู้บริหารมีประวัติธรรมาภิบาลไม่ดี อันนี้ย้ำเลยนะครับ หลักการง่ายๆ คือแค่ Google เข้าไป แค่พิมพ์ลงไปใน Google เนี่ยก็พอจะเห็นข่าวย้อนหลังแล้วนะครับ สิบหก ใครพูดอะไรให้ดูตำแหน่งหรือบทบาทของเขาด้วย ว่าเขาสวมบทบาทอะไรอยู่ สิบเจ็ด อย่าดีใจมากกับหุ้นที่เรากำไร แล้วก็อย่าเสียใจเกินเหตุตอนที่เราขาดทุนนะครับ ข้อคิดข้อที่ สิบแปด หาทางคุยหรือว่าฟังผู้บริหารก่อนการลงทุน หรืออย่างน้อยๆที่สุดก็ต้องฟัง Opp Day บ่อยๆ จะได้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เพราะธุรกิจจะรอดหรือไม่รอดระยะยาวเนี่ย ก็อยู่ที่ผู้บริหารด้วยนะครับ สิบเก้า สุดท้ายเลย อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าเลิกลงทุน เพียงเพราะว่าปีที่แล้วตลาดลงเละเทะ ต้นปีนี้ก็ลงทุนยาก ขอให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็ขอให้เชื่อพลังของดอกเบี้ยทบต้น พลังของการลงทุน แล้วก็ต้องศึกษาเยอะๆครับ จะช่วยทำให้ลดความเสี่ยงได้ และนี่ก็คือ สิบเก้า ข้อคิดต้อนรับปี สองพันสิบเก้า พอดีพอดีเลยนะครับ ถ้าท่านผู้อ่านท่านไหนเนี่ยมีบทเรียนอะไรเพิ่มเติม เชิญมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน ลงทุนมีความสุขครับ นี่คือถามอีกกับอีกเรื่องลงทุน